สวัสดีครับผม คำพยากรณ์คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์คนที่เกิดวันอาทิตย์ ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ ดาวอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่ง ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นราชาแห่งทวยเทพ เป็นแสงสว่างเป็นชีวิตเป็นอัตตาคือตัวตน เป็นความกล้าเป็นความเป็นผู้นำ ธาตุไฟร้อนแรงจริงจังมุ่งมั่น ลักษณะของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยมักจะเป็นคนส่องแสงสว่างอันเจิดจ้า เป็นประธานสำหรับดาวทุกดวง คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเลยจะโดดเด่นด้วยธรรมชาติ เดินเข้าห้องมาคนเกิดวันอาทิตย์จะมีออร่าโดดเด่นกว่าใคร ไม่ต้องพยายามก็เป็นภาวะผู้นำได้อย่างธรรมชาติ ใจนักเลงครับคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยใจกว้างใจใหญ่ เพราะพลังของดาวอาทิตย์คือราชา คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเป็นคน ชอบช่วยคน แต่ขอให้เคารพในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเขา ใครที่ลบหลู่ในเกียรติยศศักดิ์ศรีของเขาอย่าหวังเขาจะย่างกรายไปให้เห็น สาม คนเกิดวันอาทิตย์เป็นคนมั่นใจในตัวเอง สื่อถึงความภูมิใจในตัวตน คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยจะเคารพในภาพลักษณ์แคร์ในภาพลักษณ์ข้างนอกมากๆ ข้อดีเลยไม่ ยอมจมอะไรกับง่ายๆ ไม่ยอม ตกต่ำง่ายๆ ทะเยอทะยาน ข้อเสียคือจะดื้อแบบ ดื้อเงียบ จริงจังสุดๆ จนคนรอบข้างเหนื่อย เพราะความร้อนของดาวอาทิตย์นี่ทำให้คนวันนี้จริงจังและหนักแน่น สิ่งที่สำคัญที่มีสำหรับคนวันอาทิตย์คือเป็นคนทำงานเก่ง แต่บางคนบางทีนี่ก็คือไฟแรงจนเผาคนรอบตัวแบบไม่รู้ตัว อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย นิสัยของคนเกิดวันอาทิตย์แบบโหรไทยแท้ๆเลยมักจะบอกว่า มีภาวะผู้นำสูง ทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบ ใจกว้าง ใจปั้ม ช่วยคนจริงใจ เป็นคนคิดบวกไม่ยอมแพ้ รักครอบครัวและคนที่ตัวเองให้ความสำคัญ นี่คือพวกของฉัน เสน่ห์แบบผู้ใหญ่ เสน่ห์แบบมีความเป็นน่าเชื่อถือสุขุม แต่ก็ยังมีข้อเสีย ไม่ใช่ว่ามีข้อเสียนะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มั่นใจจนดูโอ้อวดหรืออีโก้เยอะเกินไป ถูกไม่ถูก ดื้อเงียบไม่ฟังใครง่ายๆหรอก เพราะมีความคิดในแบบฉบับของตัวเอง มีความเชื่อในแบบฉบับของตัวเอง โกรธง่ายครับ ใจร้อน แต่มันหายเร็ว แคร์ในเกียรติยศศักดิ์ศรีมากเกินไป เวลาผิดก็จะไม่ค่อยยอมรับอะไรง่ายๆ เพราะมีอัตราค่อนข้างสูง ถ้ามีไฟมากเกินไปจะ burn out เร็วหน่อย หมายถึงว่าเวลาเขาหลงไหลอะไรสักอย่างเนี่ยครั้งแรกช่วงเวลาแรกเขาจะใส่ให้เต็มเลย หลังจากนั้น drop แล้วครับผม ความต้องการทางเพศก็จะสูง นะ สิ่งที่ควรปรับใช้กับชีวิตและจะปังขึ้นนะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ต้องฟังผมเอาไว้ ลดอีโก้ครับลงนิดเดียวเพราะที่เหลือมันกำลังน่ารักแล้วถ้ามันเยอะเกินไปมันจะดูไม่น่ารัก โลกจะรักคุณมากอีกประมาณสามร้อยเท่านะ ควรฟังคนอื่นเคารพในความคิดของอื่นให้มากขึ้นอย่าใจร้อนกับคนที่คุณรักและรักคุณ อันนี้ต้องระมัดระวัง อย่าใช้เสน่ห์เกินไปเพราะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มีเสน่ห์โดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะ สรุปแบบแรงๆแล้วกันนะครับผมคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยตัวท็อปเลย นิสัยดีแต่ร้อน ดีแล้วดีสุดๆไม่เอาแล้วคืออย่าหวังนี่คือฉันเชื่อในภาพลักษณ์เชื่อในเกียรติยศของฉันศักดิ์ศรีของฉันอย่ามาลบหลู่นะ พังและพังไวหน่อย ใจใหญ่เหมือนพระอาทิตย์ครับแต่บางทีก็ร้อนแผดเผาคนรอบข้าง นะครับผม ถ้ารักใครแล้วจะรักจริงแบบถวายหัวเลย ถ้าเกลียดก็คือ แม้กระทั่งกินข้าวร่วมกันก็ไม่ได้ ไม่ไม่สบายใจประมาณนั้นอ่ะคนเกิดวันอาทิตย์คอมเมนต์หน่อยว่าตรงตามลักษณะของท่านหรือเปล่าเราเอาลองตามตำรามาอ่านสู่ท่านฟังเนาะก็ ตรงไม่ตรงตรงบ้างไม่บ้างก็ว่าเป็นไปเพื่อความสนุกสนานฟังเป็นอรรถรสฟังเป็นความสนุกสนานฟังเป็นคอนเทนต์นะครับโอเคขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ